ความสุข ของเราอ่ะมันไม่ได้หายไปไหน แต่เพียงแต่ว่าถ้าคุณวางโทรศัพท์มือถือลงสักพักเนี่ย ละตัวเองเอาตัวเองออกมาจากโลกที่มันเป็นโลกออนไลน์เนี่ย คุณอาจจะค้นพบความสุขแบบเรียบง่าย แล้วก็ค้นพบว่าคุณก็มีความสุขได้เช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิ้นกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มิ้นอยากมาชวนคุยแล้วก็พูดถึงเรื่องของการทำ Social Detox หรือว่า Phone Detox นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาพูดคุยถึง 5 ข้อคิดที่มิ้นลองเขียนไว้ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะว่าการที่มิ้นลดการใช้โซเชียลมีเดียลงมากๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตมิ้นบ้างนะ ข้อแรกที่มิ้นเขียนไว้นะคะ คือความสุขเล็กๆรอบตัวของคุณจะกลับมาอีกครั้งค่ะ จริงๆแล้วความสุขรอบตัวของคุณอะเกิดได้จากการที่คุณสังเกตค่ะ ถ้า วันเนี้ยเรายังตื่นมาแล้วสิ่งแรกที่คุณทำคือตื่นมาปุ๊บเอาโทรศัพท์ขึ้นมาไถฟีดดูข่าวดูคลิปวิดีโอสั้นๆหรือว่าดูช็อตดูรีลอะไรต่างๆนะคะ คุณจะไม่ได้สังเกตสิ่งรอบตัวหรือว่าบรรยากาศยามเช้าเลย ไม่ว่าจะเป็นเสียงนกร้องในยามเช้า อากาศที่มันสัมผัสอยู่บนผิวหนังของเรา วันนี้อุณหภูมิเป็นยังไงบ้าง อุณหภูมิร้อน อุณหภูมิเย็นนะคะ โดยเฉพาะช่วงเนี้ยอากาศเย็นมากนะคะในช่วงเช้า หรือแม้แต่การจิบกาแฟแก้วแรกของวัน การดื่มด่ำกับรสชาติของมัน คุณรู้สึกยังไงบ้าง แสงแรกยามเช้าที่คุณจะได้สัมผัสและจดจ้องมันได้อย่างเต็มที่ คุณอาจจะไม่ได้สัมผัสสิ่งสวยงามหรือความสุขเรียบๆง่ายๆแบบนี้ ถ้าคุณตื่นมาแล้วไถมือถือโดยทันที ต้องบอกก่อนว่าการไถมือถือเนี่ยมันคือการที่เราได้ชีพโดพามีนหรือว่าสารแห่งความสุขที่เป็นสารแห่งความสุขแบบราคาถูกนะคะ ซึ่งการทำงานของโดพามีนเนี่ยมันคือเป็นสารที่หลั่งมาเมื่อเราได้รับรางวัลเหมือนเป็นการให้รางวัล ชีพโดพามีนเนี่ยจะเกิดขึ้นเวลาที่เราไม่ต้องออกกำลังหรือออกแรงหรือใช้ความพยายามในการทำอะไร แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ทันทีและได้ผลลัพธ์ในทันที นั่นก็คือการไถโซเชียลมีเดียคือหนึ่งในชีพโดพามีนนั่นเอง แต่ต่างกันกับการที่ถ้าคุณตื่นมาแล้วคุณได้อ่านหนังสือ คุณได้ออกกำลังกาย หรือว่าคุณได้ทำ เรื่องต่างๆที่มันไม่ใช่การไถมือถือเนี่ย มันจะตรงกันข้ามกับการที่เป็นชีพโดพามีน เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยคุณจะต้องออกไปทำมันก่อน คุณถึงจะได้ real dopamine กลับมาเป็นผลตอบแทน ข้อคิดที่2 คุณจะเลิกเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับชีวิตคนอื่น การที่คุณไถสื่อโซเชียลอยู่ตลอดทั้งวันเนี่ย คุณได้รับข้อมูล ได้รับ การมองเห็นจากโพสต์ต่างๆ จากข่าวต่างๆ เยอะมากมายนะคะ แล้วมันก็เลี่ยงไม่ได้ที่สมองเราเนี่ยจะถูกออกแบบมาให้เราเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบกันเรื่องความสำเร็จในด้านของการงาน ชื่อเสียงเงินทอง ความสำเร็จในการดูแลร่างกาย รูปร่าง หรือแม้แต่ไลฟ์สไตล์ต่างๆ ที่เราไม่ได้มีแบบเขา คนนี้ไปกินร้านอาหารหรู คนนี้มีใช้กระเป๋าแบรนด์เนมแพงๆ พอคุณเลิกใช้สื่อโซเชียลมีเดีย บ้างเนี่ยในระหว่างวัน คุณจะเลิกเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วคุณจะมองเห็นชีวิตตัวเองได้ชัดเลยว่า นี่เป็นชีวิตที่ฉันต้องการจริงๆไหม สิ่งที่เรากำลังไปเปรียบเทียบกับเขา หรือว่าเราอาจจะแอบอิจฉาในใจลึกๆเนี่ย หรือเราอาจจะแอบอยากได้สิ่งที่เขามีอยู่เนี่ย เราต้องการมาจริงๆหรือเปล่า ให้คุณได้ใช้เวลาตรงเนี้ย คิดกับตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นการที่คุณวางโทรศัพท์ลงบ้างเนี่ย คุณจะลดการมองเห็น ข้อมูลบางข้อมูล โพสต์บางโพสต์ที่จริงๆคุณไม่จำเป็นต้องเห็นก็ได้ ข้อคิดที่3 หยุดให้อาหารขยะกับสมองเราค่ะ คือการที่เราไถฟีดหรือจ้องจอมือถืออยู่ตลอดทั้งวันน่ะ คุณจะได้รับอาจจะข่าวดราม่าข่าวร้ายข่าวในวงการบันเทิง ข่าวในวงการการเมือง ข่าวก็สิบซุบซิบนินทาต่างๆนานา และไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยกับการพัฒนาตัวเรากับการพัฒนาชีวิตเราเนี่ย การที่คุณเสพอาหารขยะให้กับสมองเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนั้นน่ะ มันยิ่งเพิ่มความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นในการทำงานของสมองคุณ และเพิ่มความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นกับสภาวะทางจิตใจของคุณเช่นกัน ยกตัวอย่างกับการที่สมมติเราตื่นมาแล้วเราเห็นข่าวร้ายมากๆของวันนั้น คุณคิดว่าคุณจะเริ่มต้นวันได้ดีแบบ 100% ไหมคะ คำตอบก็คืออาจจะไม่ เพราะว่าเราจะไป react กับข่าวนั้นว่า เฮ้ย คนคนนี้โชคร้ายจัง ทำไมเรื่องร้ายต้องเกิดขึ้นกับคนคนนี้ หรือว่าทำไมมีแต่ข่าวร้ายเช้านี้ไม่เห็นมีข่าวดีเลย ลองลดการเสพข่าวร้ายเสพดราม่าในตอนเช้านะคะ ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น หรือว่าเป็นคนมีพลังบวก มีพลังที่สดใสมากขึ้น คุณลองเลิกเสพข่าวร้ายๆ เรื่องดราม่า เรื่องนินทาในตอนเช้า ข้อ4นะคะ จะช่วยให้เรารู้สึกหยุดกังวลถึงการพลาดโอกาสในการทำเรื่องบางอย่างที่เราอาจจะไม่ได้อยากทำจริงๆ หรือเป็นภาวะที่เรียกว่า fomo ค่ะ Fear of missing out นั่นเองนะคะ ซึ่งภาวะ fomo เนี่ยมันก็คือเกิดจากการที่บางทีเราเลื่อนฟีดไปเห็นบางคนเขาไปกินอาหารบางร้านไปเที่ยวที่บางที่ หรือรีวิวร้านอาหารลับ ร้านดังอะไรต่างๆนานานะคะ และเราก็คิดไปว่าเฮ้ยฉันต้องไปที่นี่สิฉันต้องไปลองทำกิจกรรมอันนี้สิฉันต้องมีอย่างโน้นฉันต้องมีอย่างนี้หรือว่าของมันต้องมีสิ คือบางครั้งพอเราเสพสื่อมากๆเนี่ยเราได้รับข้อมูลอะไรที่จริงๆแล้วมันก็ไม่จำเป็นกับตัวเราหรอกแล้วเราก็ไม่ได้ทันได้ถามตัวเองหรอกว่า สิ่งนี้เรื่องนี้มันจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราไหมมันก็เลยเกิดเป็นภาวะอย่าง FOMO Fear of Missing Out เกิดขึ้นนั่นเองบางครั้งเราก็ไม่ได้ถามตัวเองด้วยซ้ำว่าเราอยากไปทำไหมเราอยากไปเข้าร่วมไหมแต่เราก็ไปมันโดยที่เราก็ไม่ได้คิดไม่ได้ตั้งคำถามเพราะว่าเรากลัวการพลาด โอกาสบางอย่างที่คนอื่นเขารู้คนอื่นเขาไปมีประสบการณ์แต่เราไม่ได้ทำการที่เราพลาดอะไรบางอย่าง บ้างเนี่ย เราก็ยังใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้ใช่ไหมคะนั่นก็เลยเป็นสิ่งที่น่ากลัวของคำว่า FOMO กับการใช้โซเชียลมีเดียนะคะว่าบางเรื่องหรือบางอย่างบางเหตุการณ์เราไม่จำเป็นต้องไปทำหรือไปร่วมกิจกรรมไปเข้าร่วมหรือมีส่วนร่วมก็ได้แต่เพียงแต่ว่าเราดันกลัวที่จะตกเทรนด์เราดันกลัวที่จะพลาดโอกาสในการทำบางอย่างที่เราอาจจะไม่ได้อยากทำมันจริงๆค่ะข้อคิดที่5นะคะ เราจะได้กลับมาอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริงค่ะในหลายๆครั้งคุณเคยเกิดเหตุการณ์นี้ไหมคะว่าบางทีคุณนั่งคุยกับ เพื่อนบางคนหรือว่าคุยกับคนที่บ้านอยู่แล้วเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาต่างคนต่างใช้โทรศัพท์แต่เราไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับ สิ่งตรงหน้าคนตรงหน้าอย่างแท้จริงเพราะเรามัวแต่ โดนสิ่งรบกวนในโซเชียลมีเดียในมือถือเราเนี่ย แย่งเวลาตรงนั้น จากเราไป ซึ่งการที่คุณลด แล้วก็ละการเล่นโซเชียลมีเดียบ้างในแต่ละวันเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าคุณกลับมาโฟกัสกับเวลาหรือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในปัจจุบันได้อย่างแท้จริง จริงๆยกตัวอย่างง่ายๆมากค่ะคุณสามารถล้างจาน ไปเรื่อยๆโดยที่คุณไม่เปิดคลิปอะไรฟังไม่เปิดเพลงอะไรฟังได้ไหมคะอยู่กับความเงียบอยู่กับการกระทำตรงหน้าของคุณคุณกินข้าวโดยที่ไม่เปิดวิดีโอดูคุณเดินออกไปเดินเล่นออกไปเดิน ดูสิ่งต่างๆเนี่ยคุณเดินโดยที่ ไม่ดูจอมือถือไม่ไถฟีดไปเรื่อยๆระหว่างการเดินอยู่บนท้องถนนได้ไหมคะการที่คุณได้กลับมาโฟกัสกับสิ่งตรงหน้าจริงๆคนตรงหน้าที่อยู่กับคุณเนี่ย มันคือความสุขที่แท้จริงและเป็นของขวัญอันยิ่งใหญ่มาก ที่ คุณจะให้กับตัวเองได้นะคะในการใช้ชีวิต เพราะว่าทุกวันเนี่ยง่ายมากที่ คนเราจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแต่ยากมากกับการที่เราจะคว่ำหน้าจอและนั่งฟังคนตรงหน้าพูดนั่งฟังอย่างใจจดใจจ่อนั่งฟังแบบมี eye contact มิ้นสังเกตเห็นสังคมในทุกวันเนี่ย ยากมากๆเลยที่คนจะวางโทรศัพท์ลง ไม่ว่าจะเป็นการสังเกตคนใช้โทรศัพท์มือถือกันก้มดูหน้าจอตลอดเวลาใน BTS ใน MRT หรือว่าแม้แต่การเดินบนท้องถนนบางคนก็คือกดโทรศัพท์ตลอดเวลาเดินจะชนต้นไม้อยู่แล้วหรือชนคนตรงหน้าอยู่แล้วก็คือ เหมือนเราทุกวันนี้ไม่ได้ใช้ชีวิตกันแบบมีสติเลยอะทุกคน มินก็เลย อยากออกมาแชร์ข้อคิด ดีๆที่มินได้รับเนี่ยกับตัวเองกับการที่มินลดการใช้โทรศัพท์มือถือลงอย่างมากในทุกวันเนี่ยแล้วชีวิตมินมัน โล่งและเบาสบายมากเอาเป็นว่าถ้าทำได้มินก็อยากลองเชียร์ให้คุณทางบ้านเนี่ย อาจจะละจากโซเชียลมีเดียสัก1ชั่วโมงก่อนคุณไปนอนหรือว่า1ชั่วโมงแรกในตอนเช้าดูนะคะแล้วก็ลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงของพลังงานของสมาธิของการจดจ่อในวันวันนั้นของคุณว่าคุณรู้สึกว่าคุณมีพลังงานที่ดีขึ้นไหมคุณมีสมาธิที่ดีขึ้นหรือเปล่าหรือคุณรู้สึกว่าคุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นสังเกตสิ่งรอบตัวได้ดีขึ้นหรือเปล่านะคะก็ถ้า ใครที่ทำ Social Detox หรืออะไรอยู่แล้วก็อยากมาแชร์มาคอมเมนต์พูดคุยกันก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันด้านล่างนะคะใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มินนะคะหรือว่ากดติดตามช่อง The Better You กันไว้นะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดๆไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย